ครั้งแรกที่แกงในโคกหนองนานะ
คือ
ก็นี่ไงมันมีนี่ไง
แกงเลียงเหรอ ว้าวเราจะได้กินแกงเลียงแล้ว
นี่ไง นี่นะ
คิดถึงตอนอยู่
ย่าบอกว่า
อันนี้แกงเลียง
กรุงเทพ
กินเป็นหรือเปล่า
มันเป็นยังไงค่อยไม่รู้ก็แกงพุไทยค่อยนะแกงผักบ้าน
นี่ก็แกง นี่ก็แกงแบบคนในเมือง
คือตอนสมัยทำงานในกรุงเทพนะเราชอบกินแกงเลียงมากนะมันมีร้านอร่อยที่เราไปกินข้าวราดแกง
ใช่
แต่ที่นี่เรายังไม่เคยกิน
นี่แหละครั้งแรกค่อยก็แกงครั้งแรกเหมือนกัน
อันนี้คือสะดวกตรงที่มีผงสำเร็จเนาะ
สะดวก ก็ไม่ได้ใส่เลย
ส่วนผักก็จะมีบวบ
เราใส่กะปิไปหน่อย
มีอะไรอีกนะ
มีบวบอย่างเดียวแล้วก็ยอดฟักทอง
อ๋อยอดฟักทองชะอม
แล้วก็นี่ จุ๊บชะอมแล้วก็ใส่นี้ไปเลยนะ
ใบแมงลักลงไปนะฮะ
มาลังรักแค่นี้แหละมันก็เป็นแกงเลียงแล้ว
ใส่สะอมพร้อมบ่
อ๋อใส่ไปแล้ว
แต่สำคัญเลยต้องมีกุ้งแห้ง
นี่ไง ครบนี่ไง
นี่นะฮะ
นี่ไง
ถ้ามีกุ้งสดก็ดีแต่เราไม่มีนะเราก็ใส่กุ้งแห้งลงไปนะฮะนี่นะครับ มันเป็นหัวใจของแกงเลียงเลยนะ
นี่นะคะเดี๋ยวเรามากินกันต่อเลยนะคะ
เอ๊ะมันขาดอะไรไปนะ
ผัดฟักทอง
อ๋อใช่แล้ว ขาดฟักทองนะฮะ
ค่อยไม่รู้จักแกงเลียง
ฟักทองแล้วก็
แกงเลียงเนาะ
แล้วก็ไออะไรนะ
เห็ดหูหนูใช่ไหม
เห็ดหูหนูมันมีอะไรใส่ได้เยอะแยะ
บางเจ้าก็จะใส่เห็ดหูหนูด้วยนะฮะ
แล้วก็มีนั่นด้วยนะข้าวโพดอ่อนก็ใส่ได้
อ๋อข้าวโพดอ่อนที่แบบฝักเท่าประมาณนะหัวแม่มือ
ใช่
นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ไฟ
เมนูแกงเลียงครั้งแรกที่โคกหนองนานะครับ โชคดีของเราแล้วเป็นยังไงครับฮะ
เค็ม เค็ม
ไฟ
<laughs> ก็กินกับข้าวไงพอดี
มา
สุกแล้วของค่อย
อ้าวอันนี้แกงอะไรเนี่ยน้ำดำปิดเลยเนี่ย
น้ำปลาปลาร้าน้ำปลาร้า
แกงอะไรอ่ะ
แกงผัก
เปลี่ยนหม้อเหรอเปลี่ยนเตาเหรอ
แต่ตามันจะไม่สุกมันได้กิน เพราะว่ามันควันขมงขมง
แม่ครัว เข้าคิวต่อนะฮะอันนี้เป็นแกงแนวอีสานใช่ไหมเนี่ยเห็นน้ำดำๆเนี่ย
จ้ะ
แกงอีสาน
เตาแก๊สเราอะเขาเอาไปเก็บไว้ไหน
กับแกงอะไรโอ้ย
อันนี้คือแกงอะไรย่าชิเนี่ย
ค่อยลุกมาพะลุกบ่เนี่ย บ่ค่อยลุกมาค่อยโจมออกพะลุกบ่เนี่ยโอ้ยน้องพี่น้องเลย
เอากลับไปคืนไหมล่ะ ไม่ต้องแล้วเหรอ
ไม่คืนไม่คืนแล้วไม่ต้องแล้ว
อันนี้แกงปลาหมึกเหรอ
แกงปลาหมึกใส่อันนั้น
ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าใส่ผักมี
แล้วผักมีไหม ผักอะไร
ไปเอามาแล้วนั่นไง
ย่าไปขี่รถไปไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงมาแล้ว
ผักบ้านบ้าน
ผักบ้านบ้านบวบ
ผักบ้านบ้าน
ยอดฟักทอง
ใช่
ไอ้ขาวๆลูกอะไร บวบเหรอนี่
บวบ บวบ
บวบแก่มันแกงได้บ่
บวบแก่ได้แกงได้กินเม็ดมัน
จริงเหรอ เม็ดมันแทบจะปลูกได้แล้วนะยะ
มันได้เอามาวันนี้มันฟดแล้ว มันจะปลูกได้ยัง
นี่
ใส่ผักลงไป
ใส่ผัก
นี่ก็ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยควันขโมงโฉงเฉงเลยนะฮะ
เออนะคะ เราแกงถ้วยเดียวนะคะเราบอกว่าไม่รู้เขาจะมีใครกินกับเราหรือเปล่าแต่ถ้า
เขาจะกินเป็นกับเราหรือเปล่า
แต่คราวหน้ามีคนกินเราก็จะทำเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยนะ เหมือนไหมเสือเหมือนในซองนี่ไหม
ใช่ขาดแค่ฟักทองอย่างเดียวเอง
เหมือนไหม ขาดแค่ฟักทองอย่างเดียวนะสิดูดิ
ส่วนกุ้งแห้งของเราก็เปรียบได้กับกุ้งสดของเขา
โอ้ นี่นะเปรียบเทียบนะคะว่า
มาเอาจองมาให้คอยหน่อย
อ่ะจอก
อะไร จ่อง
จอง
พระพี่เหรอ
จอง
ถ้าพี่
เออนั่นแหละ
ค่อยรู้แล้ว
เห็นไหมฮะเหมือนไหมฮะ
ต้องอยู่กับผู้ใดต้องรู้นะว่าอะไรคืออะไรนี่คือจอง
จนค่อยรู้แล้ว
ไข่เป็ด เอาหน้าเขา
เสร็จแล้วนะฮะเมนูที่
ได้กินเป็นหรือเปล่า แกงเลียง
ใส่ถาดเอาไว้ก็จะมีนี่นะฮะผัด
นี่แกงเลียง
ใช่
ผักบุ้งไฟแดงนะครับ
แกงเลียง
แกงเลียงบอกค่อย
แล้วก็
คนไทย
ไปเถียงนาเขาไม่มี
ไข่นี่จาก
ไม่มีก็
ไข่ก็โคกน้องนาลุงเต่า
มาแล้ว
นะจากบ้านสวนลุงเต่าป้ายุพินนะฮะขอบพระคุณนะครับให้มานะฮะ
นี่ก็
ให้เก็บได้เต็มที่เลยนะฮะ
ฝีมือเรา ฝีมือเราต้มไข่ย่า
อันนี้ไม่ได้แกง
เราไปบ้านสวนคุณยูโรเราก็เก็บมานะฮะไปบ้านสวนลุงเต่าเราก็เก็บมานะครับ
คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกัน
ย่าแกงผัก
เราก็
เนี่ยนะคะซี
เก็บทุกสิ่งทุกอย่างนะ
ยังค่อยจ้องไว้ให้เจ้าสอง
รอบสวนเรานะฮะรอบบ้านนาเรานะฮะ
เจ้าจะแกง
ทำกับข้าวได้หมดเลยนะฮะ
แต่มันไม่มี
ดีตรงที่ สะอาดปลอดภัยไร้สาร ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ โอ้แต่ก็ยังมีเมฆดำอยู่นะฮะ พอดูจาก Google เมื่อเช้าแล้วเนี่ยบัวลอยยังอยู่กับเราถึงประมาณ นะพรุ่งนี้เช้านะฮะช่วง นะ 7-8 โมงนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อย่านะอย่าเพิ่งวางใจนะฮะ ได้ยินเสียงดังสนั่นไปถึงครัวนะฮะ วิ่งหลบอย่างรวดเร็วคุณผู้ชม โอ้โหนะฮะดูอิทธิฤทธิ์นะฮะยิ่งกว่าบัวลอยอีกนะฮะเครื่องตัดหญ้านี่นะครับ โอ้โห นะมันจะกระเด็นกระดอนเศษหินเศษกรวดออกมานะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าอยู่ใกล้นะฮะอยู่ห่างๆจะเห็นว่านะคนตัดเนี่ยนะฮะแอนแฟมิลี่ก็ต้องมีนะหมวกกันน็อกนะฮะ เหมือนจะไปแข่งรถได้ไงงั้นเลยนะฮะคุณผู้ชม โอ้โห มันกระเด็นไกลมากเลยนะ อันนี้พี่เสือซูมเอานะฮะแต่จริงๆแล้วพี่เสือห่างอยู่ประมาณสัก15 เมตรได้นะฮะ ต้องเรียกว่าหญ้าเนี่ยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยนะฮะตั้งแต่มีเครื่อง ตัดหญ้ามาเนี่ยนะ เต็มที่มากนะฮะเธอเต็มที่มากนะฮะ ย่าบอกฉันขอมีชีวิตสัก 2-3 วันก่อนได้ไหม ได้เนี่ยมาเห็น โลกภายนอกได้มาสูดอากาศ แต่หลังจากที่โดนทับโดนถมโดน หมักหมมนะอยู่ใต้ดินมานานหลายเดือน แอนบอกว่าให้เวลา1 วันนะครับ ลืมตามาดูโลกได้วันเดียว ต้อง สิ้นอายุขัยแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ ทุ่งปอเทืองนะครับ กำลังนะเติบโตนะฮะสวยงามนะฮะ ผ่านการนะ ปลูกมาได้1 สัปดาห์เต็มๆนะฮะ เอ๊ะบางจุดมันก็แหว่งแหว่งห่างๆเนาะนะครับ บางจุดมันก็แน่นแน่นทีๆนะมันยังไงกันแน่ในคนหว่านเนี่ย <laughs> แต่ละแปลงไม่เหมือนกันเลยนะฮะ คนหว่าน4 คน4 แปลงนะคุณผู้ชมนะฮะ นี่นะฮะดูนะครับ หญ้าเพิ่งจะงอกได้1 วัน 2 วันเท่านั้นเองนะฮะ แม่นางขยันตัดหญ้ามากนะ โอ้กระถินกระถินนี่คุณผู้ชม ของโปรดบุญเหลือบุญรอดเลย มีโทรศัพท์เข้าแอน ไม่ได้ยินครับใส่หมวกกันน็อก และเสียงเครื่องตัดหญ้าก็ดังด้วย